สามหาง
คันบ่ตัดออกมันสิเป็นสิบห้าบ่
แม่น เพราะว่ามันต้องได้ตัดออกอยู่แล้วนะ
แม่น
ให้มันเหลือสิบสอง
เพราะว่าบางนึงมันก็ตัดออกเจ็ดหนึ่งหั่นละเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
ได้ออกซ้ำ
ออกตัว
โอ้ตัดตัวใดออกตัวนั้นตัวนี้ ฟังไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ตัดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์เนี่ยอันที่แรกมัน ลงไปเจ็ดศูนย์เนาะ เฮ้ยบ่เป็นแต่มานะวันนี้เลขเอาใหม่
เอาเขียนเลยเซียน
ตัดออกกันน่ะติ
นำรถ
ตัดออกก่อนนะว่าซั่น
อืม
ตัดมันออกตัวตัดซ้ำ
ตัดตัวใดออกแต่นั้นตัวนี้
พี่น้องเพิ่นว่าคือบ่ใส่มาให้มันเต็มโลดว่าซั่น
มันสิหลายอันแล้ว สิว่าหลาย
อะไร
คันเต็มมีจักชุดเซียน
เอ้ยให้ตัวนี้ สิบห้าสิบหกนี่แหล้วกันเหมือนเขาก็ต้องได้ตัดออกคือเก่าอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่า
อืม
อืม
มาตรฐานเซียนรุ่นก็คือสิบสองหาง
อืม
อืม เอาตามมาตรฐาน
ถือก็ถือรุดก็รุด
แม่น หลุดก็หลุดไปตัว
แม่น
อันนี้เว้าตัว
เนาะก็เอาไหมเนาะ
แม่น
เว้าตัวตัดสู่พี่น้องฟัง
เราตัวตัดสู่ฟังซื่อๆอยาก
อ่ะ
ครับ
จับอยากเอา
ตัวตัดตัวใดก็ค่ะเซียน
เอาย้ำให้เพิ่นนะ
มีหกเจ็ดตัวเก้า ตัวจับมือนั่นแหละหกเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้า
อ๋อบ่สิบ่เขียนเด้อค่ะ เอฟซีเว้าสู่ฟังซื่อ
บ่เขียนบ่เขียนลงบ่สู่ฟังซื่อ
เฉพาะตัวตัด
ตัดออก
ๆเดี๋ยวสิสับสน
ตัวตัดออก
ตัวตัดออก
เพราะว่ามันเคยเข้าวันวันพุธมันเคยเข้าตัวตัด
มือ มันปวดมันก็เข้าตัวตัดนั่นแหละ บ่จับตัดออก
มันก็ตัวเซียนรุ่นวงกลมให้กับเขาดูเนาะค่ะ เดี๋ยว
มัน
เอ้า
รอ
เหลี่ยมมา
ลืมวันที่
คุณไปอืม
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ข้าวทำข้าว
แดดส่องเบิ่งของนานาง
มันขาวไปนะอืม เอามาปานนี้ก็นะ อยู่นั่นละ ได้อยู่
เยี่ยม ยินดีดีหลายดี
มื้อนี้ตัวเด่นจับใส่กันบ่เซียน
จับอยู่ <coughs> โอ้ย ส่งสิเป็นหวัดเนาะ
อืมเปลี่ยนอากาศ
หนาวเนาะยามคืน
อากาศเย็น อันนี้
ยามเว้นก็ร้อนอยู่ดิเปิดพัดลมแล้วเดึกมาเพิ่นหนาวบัด
สามเก้าเพิ่นกอดให้กันให้อยู่
เรียกเรียนสามกับเก้า
สามกับเก้า
สามตัวเป็นยังไงเซียนงวดมื้อนี้
เจ็ดหาง
คาดว่าอาจจะแตก
ครับ
อืม
อาจจะแตกบะ
อาจจะแตกคันกว่ากันถึก
โอ้คือเว้าให้
กันกว่ากันดื้อ
เออ
แอดมินบางคนดีใจไปรอบบาน
ขันมาตามหลัก
เขา
มาตามหลัก
บ่ตบ่ตรงกับโต๊ดแล้วเป็นบ่เซียน
มีหาหาง
แม่น
ห้าชุดห้าหางตี
ตัววันที่แปดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับวันที่แปด เพิ่นว่าขอแก้มือเด้อเซียนมื้อนี้ว่าซั่น
เซียนแฮงอยากให้แก้มือ
ยังอยากให้เขาให้ได้
แต่เก่านี่สันหลุดแล้วมันสิเข้าบ่เซียน
อาจจะ วัน วันคัดให้ถือกอยู่นะ
นั่น
คันเขาบนล่างก็ได้ล้วนละสามตัวนี่
คันเขาบนล่างในสามตัวแตกโลดบ่เซียน
แม่น
รุ่นสามตัว
ใส่อีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขีดเส้นใต้
เด่นสุดตัวเด้อสามตัวนี่
เด่นทุกตัว
โอ้สิบ่ได้จับคู่เลย
บ่ได้จับคู่ตัวให้หมดละอยู่ในนี่ละ
อืมเอาออกมาพี่เซียน
พี่น้อง เอฟ ซี ไปจั่งใดหมดน้อ มาเอาเด้อเซียนปล่อยแล้วมื้อนี้
มีสองรอยหนึ่งมานี่
อืม
ขอแก้มือนี่เด้อเซียนว่าซั่นเพิ่นว่า เอาให้
เขาเจ้าไปซื้อแล้วบ่
อืมเขียนดูเท่าใดแฮงงามบาดนี้ลายมือ
วานพออบ่
คักกว่า
ลายมือมหาพู้นแหล้ว
บวชโดน
ครับ มหานี่เขียน
มหารุ่นบ่
เป็นเทิงมหา
สิมันมือแล้วปากกาก็ได้เอาทางไงมันเขียนเส้น
อืมอืมตัวคือกันบ่ล่ะ
ไง เอามา
นิสัย
โอ้พุ่นพุ่น พุ่นอันนั้น นี่ใจของข่อยโอ้ย นี่ลองเบิ่งดูเสีย
ยังลำบาก
จักมาแต่ไสแหน่เนาะว่าจั่งได้ตั้งกล้องขึ้น จัดไปตัวละห้าบาท
แม่นแล้วเอาส่ำนั้นละ
ห้าบาทก็ได้หลายแล้วล่ะ
ผู้เคยหมานสามตัว
มื้อนี้ต้องมาฟ้อนออกหน้าหน้ากล้องเด้อมื้อนี้ จั่งได้ถึก
ที่ได้ฟ้อนออกหน้ากล้องอีหลีน่ะ
อืม
อ่ะขีดเส้นใต้ให้แน่จ้า
ยามมื้อเช้าพี่น้องไปเกี่ยวข้าวบ่
เพิ่นยากเกี่ยวข้าวช่วงนี้
ไปเกี่ยวข้าวไปสีข้าวไปซั่นน่ะเนาะ
น้ำมัน เล่น
บ่ได้มี
เล่น ออกจากทางมันได้
อันนี้ก็เริ่ม เริ่มมัด
มันไปลายอันเด้อ
ถ้าเข้มเลยเถอะ
ไปทาง
มันเป็นน้ำสีดิอ่ะ
หืม
เข้มบ่เข้มเป็นน้ำสีอันนี้แต้มน้อยๆ
มันอันนั้นไหม
มันสิมัดละ
เรื่องสีมันก็เข้ม
มันยาวซุ่มน่ะ ตอนนั้นมาทายออกจากน้อยจะเบิด น้อยดีมาก เอา
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะค่ะ เอฟ ซี
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้เห็นกันทุกคนนะคะ ใช้เหลี่ยมของเส้นรุ่นเนี่ย
เอามาจ้ะ
เห็นไหม
อ่ะ
ติ๊กดาวให้นะคะเซียนตัวใดที่เด่น
มาใช่เลย
ปากกาแดง
ปากกาแดง
ติดดาว
เขียนไม้ถูกก็ได้
อ่ะเขียน
เลยบ่
เขียนถือยาวๆใหญ่ๆโดดเอฟ
แม่น
ซี เพิ่นจังเห็น โตมากโตชอบของเซียนรุ่นเนาะค่ะ จะเขียนเครื่องหมายถูกตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี นะคะ อันนี้คือ
อันนี้ตามใจเซียน
ตัวชอบของเซียนนะคะ
เอาจากหาหางเนาะ
กับเซียนแล้วแต่เซียนมาก
แล้วแต่เซียนเด้อ
เอามันเท่านี้ละ ตัวนี้แหละตัวนึง มา
เอาตัวนึงก็ขีดทำแม่
เอาว่าเพิ่นก็เน้นให้ วงกลมให้ไล่ให้แล้วเดี๋ยวซุ่มมัก
กระเด็นดอกตี
เด่นแล้ว
แต่ว่ามากพิเศษกับมีสีมีสีหาง
อืมเอา อันนี้ละ
ไปให้เซียนเลย
นะ
ตั้ง
ยกเลยเสียน
เดี๋ยวให้เรา กากระบาดเลยค่ะ
เชียงไม่ถูก คือตัวมักตัวสอบของเซียนนะครับ
งบหน่อย งบหน่อยงบหน่อย
งบหน่อยทุนหน่อย
สามตัวเด่นคุณหางนั่นละ
เครื่องหมายถูกก็คือ งบหน่อยแมันบ่ค่ะเซียน
งบหน่อย
อ่ะ
เอาเซียนยก
มาแล้วนะคะ อ่ะ นี่เด้อค่ะ นี่เป็นแนวทางของเซียนลุนนะคะ บอชัดบ่ค่ะ เอาชัดไปค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่ามันมัวไม่ชัด เอา เพิ่นว่ามันมัวบ่ชัดอะ
จังค่อยอันนั่นเบิ่ง
ฟังนะคะ ฟังเด้อ
อ่าน
ฟังเด้อค่ะ เสียงเบา เอาเกิดอะไรขึ้น
อ่านสู่พี่น้องฟังแหน่ว่าซั่น
นสินอ่าน
อ่าครับ
อ่านให้เอฟ ซี
แนวทางตำลาววันที่แปดของเซียนรุ่นนะครับ เด่นเก้า และสามนะครับ จับคู่สองตัวหกสอง เจ็ดสองแปดสอง สามเจ็ด แปดสามแปดสี่ สามเก้า เก้าสี่เก้าห้า แปดห้า สามห้า และสามศูนย์นะครับเซียนเน้นไปที่ หกสองเจ็ดสอง แปดสี่ สามเก้า เก้าห้าสามห้าและสามศูนย์ สามตัว ห้าสามศูนย์แปดสามห้า สี่สามห้า เก้าแปดสี่และสองแปดสี่นะครับเน้นทุกตัวสามตัวนะครับ
สองสี่แปด